ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะค่ะมันเจคำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับประค่ำค่ะ
เมื่อนแล้วก็กิน
ค่ะประค่ำนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันจังไดค่ะ คุณปะ
ฝันว่าเป็นเอามะพร้าวเขา นอนอยู่วัดนั่นแหละมองนอนนั่นแหละมองเคยเป็นพักกันลบนั่นแหละลบไพ่น่ะ
ลบ โอ้คุณป่านี่อพยพไปเนาะ
อพยพไป
ค่ะก็ไปนอน
ก็ไปแต่ตอนความจริงมันก็มีมะพร้าวอยู่หันสองหน่วยอยู่แต่ใดนั่นแหละ
อืมค่ะ
บ้านนี้มานอนอยู่บ้านมาได้สองสามสอง
ก็เลยมาฝันบอกคุณป่า
ก็ได้มาฝันฝันว่าไปรักเอามะพร้าวสองหน่วยนั่นแหละเอาคนละหน่วย ก็เลยเพิ่นหมู่นั่นอุ้มมาแต่ของนั่นหิวพาซับหัวมันออกก็ดึงเอาแต่อันนี้มันก็หิวเอา
ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของประค่ำเพิ่นสิให้แนวทางเขาจังไดกลับไปฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
มาตามคุณแม่มือนี้วันที่ 7 ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
จากที่ห่างหายไปโดนเนาะ
แม่นค่ะ
เจค่ำสามตัวเต็งเนาะค่ะ มือนี้มานํกันสองช่องค่ะท่านผู้ชมค่ะหยุดไปหลายมือเพราะว่าเกิดสงครามเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกิดสงครามลบหนี้ลบ
ระหว่าง
ลบ
หนี้ลบกระสุนลบ
ค่ะ
อพยพไป
ระเบิด ต่างคนต่างไป
อืมค่ะ
ค่ะ
ลบเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า
ลบตัวมันย่านเนาะ
ไทยกับเขมรสู่กันเนาะค่ะ
ค่ะ
แมน
อ่ะบ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชมกะกลับมาติดตามคือเก่าเนาะค่ะ
แม่นค่ะค่ะ
คุณแม่ว่าหลังจากกลับมาแล้วว่าสั่นฝันดีคักว่าสั่น
ฝันดี
ฝันเมื่อไรคุณแม่
ฝันเมื่อคืนว่านนี่
ฝันคืนบ้าน
อืมค่ะ
ก็คือคืนวันที่แปดวันที่หกเนาะ
แม่ ที่หก
คืนวันที่หกเพราะว่ามื้อนี้มาตามวันที่เจ็ดเนาะค่ะ
ค่ะ
แมน
ฝันแนวใดคุณแม่
โอ้ยฝันว่าไปเอาบักพร้าวเขา เอาเพิ่นว่า อันผู้หนึ่งนั่นอุ้มเอาแต่ของนั่นอันดึงออกมาแล้วก็หิวเอาน่ะ
ค่ะ
ไปสองคนไปลักบักพร้าวเขาบักพร้าวเขาหลายหน่วยอยู่เอาเอาคนละหน่วยก็เลยว่าลักเอามาเขาก็ห้องน้ำกลนเอาไปนั่นอันนี้เด้อเพิ่นว่าเอาไปปลูกออกให้มันออกหนอเด้อเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
อืม
เอาบักพร้าวอ่อนๆยังสิไปออกหนอ
อืม
บักพร้าวหน่วยนั่นละอยู่นั่นละอยู่หมองอยู่นั่นละ
ให้มันออกหนอเพิ่นว่า
ให้มันออกหนอ
อืม
บักพร้าวตัวมันอยู่หมองอยู่น่ะมันเป็นบักพร้าวอ่อนบัดนี้เพิ่นว่าให้มันออกหนอเด้อคันเอาไปน่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาไปปลูก
เพิ่นให้จักหน่วยค่ะคุณป้า
ให้ผู้ละหน่วยก็ยังว่า
ให้ผู้ละหน่วย
บัดนี้
มันมีอยู่สองหน่วยอยู่นั่น
คุณแม่นี่ไปไปกับหมู่บ่หรือไปกับไผ
อืม
ไปกับหมู่
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ยิ่ง
ผู้หญิงนำกัน
ผู้ยิ่งนำกัน คนบ้านเฮานี่ล่ะคนบ้านเฮาผู้เฒ่าซ้ำกัน
ผู้เฒ่าอยู่บ่คุณแม่ อ๋อก็คือรู้จักกัน อืม
ไปนำกะเพิ่นบ่ได้เข้ากลุ่มนำดอกแต่ว่าจังไดจังพันเห็นเพิ่นไปเอานำกันมะพร้าว
อืม
อืม
เอาผู้ละหน่วยยังว่า
ได้อุ้มมาแม่นบ่
ค่ะ
อุ้มอันเพิ่นนั่นอุ้ม แต่ว่าแม่นั่นซับอันนี้มันออกมันซับเปลือกมันออกแล้วก็หิวเอานะ
อ๋อ เป็นมะพร้าวแห้งเนาะคุณป้าเนาะ
อืม
เป็นเป็นคือบักพร้าวแห้งแต่ว่าเพิ่นว่า บัดนี้ในความรู้สึกในนั้นอยู่ในนั้นนั่นที่เห็นเห็นมานั่นมันเป็นมะพร้าวอ่อน
อ
อืมค่ะ
ื ม เป็นบักพร้าวอ่อน
มันเหลือ มันเหลือจากหนาเมี่ยมเขาน่ะนะเมี่ยมเขาคนตายไหมไหม
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยมือที่สองใช้มือที่สองก็ไปอยู่ เขาเก็บดูกแล้ว มือที่สองก็ไปอยู่
ค่ะ
ก็เลยได้ลักบักพร้าวฝันว่าได้ลักเอาบักพร้าวเขามา
อ
โอ้
มันเพิ่นว่าเอาไปปลูกเพิ่นว่ามันเป็นบักพร้าวแห้ง
ืม ค่ะ
ทั้งทั้งที่มันเป็นบักพร้าวอ่อนอยู่ เมืองผีบ่เว้ย
เนาะ
คิดว่าเมืองผี
ค่ะบ่แน่
แสดงว่าเพิ่นให้โชคแล้วเนาะ
ค่ะ
คิดว่า
แสดงว่ามีโชคแล้วเพราะว่าได้มาเนาะค่ะ
ถือเอาเด้ออันก็ถือเอา ถือเอาแล้วมาให้ปลูก
อืม
เมื่อนั้นก่อนสิมานั่นก็นอนอยู่หันกับฟันเลขก็แม่นได้ออกมาก็สิได้น้ำเขาจักสิบบาท20บาทอยู่ดอก มันหักบ่ได้ออกมา
อืม ค่ะ
ค่ะ
หมู่เขาได้ผู้ละสองร้อยสามร้อย
ค่ะ
เขาก็โทรไปบอกพี่น้องเขาทั้งผลเขาก็ได้สองร้อยผลเลขสามตัว
อืม ค่ะ
อยู่กรมท่าแปดห้าสองนั่น
อืมได้สามโตวเลยเนาะป้าเนาะ
ฝันดีทีล่ะ ฝันดีแต่เจ้าของก็บ่มีเงิน ก็ไป ไปด้วยโตเปล่าน่ะนะบ่มีหยัง
เพราะว่าคุณป้านี่ก็ได้อพยพเนาะค่ะ
แม่นอพยพไปบ่มีหยังบ่มีหยังหมู่เขาก็ซื้อกันแซวแล้วพวกเขามีเงินเนาะ
ค่ะ ไปแบบกะทันหันเนาะ
ค่ะ
ไปแบบกระทันหันไปแบบอันนี้ได้กระสอบปุ๋ยยังว่า
ค่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแบบกะทันหันค่ะ
ค่ะ ได้
ยังว่าก็ขึ้นมาหัวขวนเจ้าของ
อืม
ค่ะ
และต้นศาสตร์เจ้าของกับปานนั้น
คุณป้านี่พักอยู่วัดบ่ค่ะ
พักอยู่ในวัดหนาเมมเลยล่ะ
อืมหน้ามีมเลย
ศาลาพักญาติ
อืม
ค่ะ
พักศพเพิ่นเพิ่นเอาศพไว้อยู่ตลอดเพิ่นว่า
อืม
กำลังอันผู้ใหญ่บ้านก็มาเว้าให้ฟังเพิ่นว่าสิย้านอยู่บ่เอื้อยเพิ่นว่าบ่ย้านดอกก็เลยว่านะพี่น้องกันนั่นน่ะเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
มาอยู่บ้านนี่เพิ่นไม่เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านสังพร
อืมก็ไปนำกันหลายคนเนาะป้า
ค่ะ
ไปนำกันหลายคนแล้วสองหมู่บ้านพุ่นก็
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตึกไผตึกมัน
อืม
อืม
ตัวนี้ผัดไปอยู่ไปจอดหลังเขาก็ เขาก็ไปให้อยู่ศาลาพักญาติตัวพักศพตัว
ค่ะ
อืม ค่ะ
อะ
ก็ฝันดีบัดนี้
คุณ คุณแม่ว่าฝันดีแล้วเนาะค่ะ บาดที่นี่เนาะค่ะสิให้ตีตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขจากความฝันนี่ ถ้าให้ตีให้คุณแม่สิตีเลขเป็นตัวใด
สองศูนย์แล้ว
สองศูนย์
สองศูนย์
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์หกเนี่ยมาแต่ไส
ห่วยหกกับผู้เฒ่าเนาะอายุหกสิบปีเนาะ
อืม ค่ะ
คุณแม่อายุหกสิบปีบ่
หกสิบกว่าปีอยู่แต่ว่ามันหกสิบเพิ่นนั่นหกสิบ
ผู้เพิ่นเอาบักพร้าว
อืม
หมู่ไปน้ำกัน
มาให้
ผู้น้ำกันไปน้ำกันนั่นหกสิบแต่แม่หกสิบสี่
อืม
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าให้อันยายนั่นถือเอาเพิ่นก็ให้แม่นั่นหิวเอา
อืม
ก็ซับหัวมันออกก็หิวเอา
ค่ะ
เอาไปปลูกเด้อเพิ่นว่าเอาไปปลูกเอาแนวมันจังไดจังมาสร้างไว้ไปปลูกเอาแนวแต่
เพิ่นให้เอาไปเป็น
ค่ะ
น้อเจ้าของก็เจ้าของก็หลายมือแล้วได้ว่าแต่ข้าฟันนี่บ่สำบายบ่คิดบ่คิดบ่ม่วนเลยนะ
แนวเนาะ ค่ะ
อืม แล้วคุณแม่ให้มาหกสองศูนย์นี่ ถ้าในนามผู้เฒ่า
เป็นเก้า
สิบ่เป็นเก่าบ่เพราะว่าอุ่ม
เก้าสองศูนย์เนาะ
ได้เอาบักพร้าวหน่วยหนึ่งบักพร้าวนี่ก็เป็นวงกลมเนาะ
ผู้ละหน่วย ผู้ละหน่วย
ค่ะ
ค่ะ
สองคน
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็ต้องเป็นเก่าเนาะ
ค่ะ ถ้าถ้ากลับหัวเอาก็ให้กลับ
ค่ะ
เออหมุนกลับเอา
เอานำเนาะ ค่ะ เพราะคุณแม่ให้หกสองศูนย์
แมน
หรือว่าก็อาจสิเป็นเก้าศูนย์ก็เป็นไปได้เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้เป็นแนวทางเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ
บ่แน่ แมน
ค่ะก็วิเคราะห์พิจารณาเอาตามความฝันของแม่ค่ำเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ค่ำให้มาหกสองศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสมองมันบ่ค่อยดีปานใดมันยังอยากเบลอๆอยู่มันยังอยากตื่นๆอยู่
อืม
อื
นะ
ค่ะ เพราะว่ายังตื่นกับเหตุการณ์เนาะ
มนั่งภาวะเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
เจค่ำสามตัวเต็งนี่ คิดว่า
คิดว่าให้โชคให้มันนำกันค่ะ กับตัวเลขของประคำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังแล้วไม่แค่นี้ล่ะขอให้เคฟซี่โศกมันร่ำรวย รวยรวยรวย
ใน
รวยจากเหตุการณ์มาแล้วรวยรวยรวยทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นี่ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปแรกของแม่ค่ำเนาะค่ะ
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆ ปังๆ กับแม่ค่ำในงวดนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่ค่ำได้หลายบ่แพงแนวทาง ขอบคุณค่ะคุณ
ค่
ขอบคุณ
แม่ค่
ะ
ค่ะ คุณแม่
ะ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ค่ำเนาะค่ะ ค่ะแม่ค่ำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝัน เห็น ผู้เฒ่าเอาบักพร้าวมาให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ตีตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นตีตัวเลขออกมาเนาะค่ะหกสองศูนย์ค่ะ เพิ่นตีจากฝันของเพิ่นเนาะค่ะหกสองศูนย์หกสี่ค่ะ อายุของประคำค่ะหกสิบสี่ปีค่ะ วันที่ 16 สิงหาคม พศ 2568 ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของประคำเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามก็ขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจข้ามสามตัวเต็งจะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ่อกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปมันเขาไปหาหมู่มันหลายอยู่นั่นไปหาอีกอย่างเลยว่านาง